Hello Jarvis let's go อืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเธอไล่เธอไล่เออเออ ไล่ไล่ไล่เออ stop stop อืมเดี๋ยวนี้ออฟฟิศนะครับเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเก้าอี้มีการสั่งการได้อ่ะไหนลองหมุนสิ อืมเอ้ย ไม่อยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
<laughs> รองเท้ารุ่นอีกต่างหาก อู้งานกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ บอกเลยครับว่าเทปเนี่ยเป็นเทปช่วงสิ้นปีกำลังจะเข้าสู่ปีใหม่แปลว่าอะไรโบนัสกำลังจะออกเออคิดว่าจะประจบประแจงนิดนึงใช้คำนี้ได้ปะเนี่ยเกินไปปะเนี่ยเออใช้คำว่าเลียดีกว่าเออก็ดูไม่ดีอยู่ดีอืมทำตัวน่ารักน่ารักบอกเลยว่าต้นปีกับกลางปีอ่ะไม่สำคัญเราเคยทำตัวดีๆตอนสิ้นปีให้เขาเห็นอ้าววันนี้ทำอะไรดีพี่ตุลา
บวชไหม
บวชบวชให้เจ้านายเอ้ยไม่เป็นไรเพราะไอ้มอสบวชไปแล้วเรามาหาอะไรที่ตอบแทนเขาแล้วเราได้อู้งานด้วยไหมพี่ตุลา work ปะ
ก็ซื้อของแล้วก็ไหม
ซื้อของไม่เอาซื้อของมันแป๊บเดียวไปซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บเดียวไม่ได้อู้ทำขนมเค้ก ดีมากพี่อังเดี๋ยวไปดูหน้าอีกทีว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีอะไรให้เราซื้อบ้างแต่ทำไม่เป็นนะดิพี่ตุลาทำเป็นปะ ไม่เป็นด้วยพี่พัดอยู่ปะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่
แม็กเคยทำนะ
NongMax เนี่ยนะ NongMax ทำได้จริงเหรอ
เคยทำเค้กกับพัดอยู่นะ
หรอลองดูผมว่าพี่แม็กพอมี skill อยู่ลองไปขอความช่วยเหลือเขาดูแล้ว NongMax อยู่ปะเนี่ยเพราะว่าปกติ NongMax เขาชอบ cast เกมดึกดื่นแล้วมาสายนะแรง
จาวิทเดินหน้าจาวิท
เฮ้ย
หลบครับตากล้องหลบหลบหลบจาวิท
เฮ้ยมีจาวิสเตอร์หน้าเหมือนกันเหรอ
พี่เป็นไงพี่พี่จา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ได้ยินเจเรียกพี่เจมีอะไรเหรอ
เอา
เจมีอะไรเหรอเจเรียกพี่
เมื่อกี้ประชุมกันว่าจะทำขนมเค้กพี่แม็กพอมี skill ว่าผมสูตรเลยนะ
มีมีมี
งั้นเดี๋ยวผมจะชวนพี่แม็กไปซื้อของแล้วเราทำเค้กให้พี่โค้ดพี่เนยพี่พัทพี่แม็กโม่เงี้ย
ไม่ดีคนสุดท้ายไม่ดีไม่ได้อะไรเลยคนนั้น
ไม่ดีฮะ <laughs> เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่าไปซื้อของมาทำกัน
ไม่ได้ดิเจ
ทำไมอ่ะ
คือเจต้องกดรับกุญแจให้พี่ก่อนหนึ่งหนึ่งดอก
กุญแจอะไร
ก็เนี่ยพี่เพิ่งส่งให้เจไปเพราะช่วงนี้พี่ติดเกมมาก
นอกจากติดผู้หญิงติดเกมด้วย
ไม่จริงไม่เกี่ยวดิ
อ๋อไม่มีผู้หญิงเนาะอะไรคือกุญแจพี่
ก็เนี่ย True Money Wallet เขามีแคมเปญมากมายเลยทั้งลดแลกแจกแถมเดือนธันวาคมให้พวกเรามาใช้จ่ายสะดวกสุดคุ้มแถมอาจจะได้ลุ้นรวยอีกด้วย
อ้าวใครจะเป็นเศรษฐี
ฉันเลยสิฉันเลยสิ
เอ้ย
กิจกรรมที่หนึ่ง The Treasure Hunt
ครับผม
ภารกิจล่ามหาสมบัติเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป True Money Wallet แล้วกดเข้าไปเล่นเกมจะได้รับกุญแจดอกแรกเพื่อล่ามหาสมบัติเลย
อ๋อแค่สมัครก็คือได้เลยดอกแรกมาลุ้น
ใช่ดอกแรกแล้วมันมีวิธีรับดอกต่อไปด้วยนะ
ยังไง
แค่ส่งลิงก์ชวนเพื่อนผ่านโซเชียลมาร่วมช่วยกันล่าสมบัติยิ่งชวนยิ่งมีลุ้นเยอะ
ที่พี่แม็กชวนผมมาใช่ไหม
ใช่ถ้าเจกดปุ๊บพี่จะได้อีกดอกหนึ่งเลย
โอเค
ไม่มีค่าใช้จ่ายลุ้นฟรีแค่ชวนเพื่อน
ก็คือเราไม่เสียอะไรเลยแถมเราเล่นได้เล่นเกมแถมได้ลุ้นรางวัลอีก
ใช่เหมือนพี่มีเพื่อนเยอะสิบคนอ่ะพี่ชวนสิบคนพี่ก็ได้สิบดอก
ก็มีโอกาสเยอะขึ้น
ก็เล่นเล่นได้ทั้งวันเวลาเราได้ กุญแจมาเยอะๆเนี่ยมันมาใช้เลือกเปิดหีบสมบัติเพื่อลุ้นรับของรางวัลเช่นทองคำตัวหนังเหรียญที่สะสมแลกเป็นเงินได้ด้วยและถ้าเปิดหีบสมบัติครบห้ากล่องจะได้รับลุ้นทองคำสิบบาทด้วยเจ
ครับพี่ ทองสิบบาท
ทองสิบบาท
ไม่ได้ทองราคาสิบบาทแต่เป็นทองหนักสิบบาท
ใช่ทองหนักสิบบาทเฮ้ยถ้าได้เหรียญเยอะๆก็สามารถเอาไปใช้จ่ายตอนไปซื้อของได้ด้วยนะ
อ๋อใช้แทนเงินสดซื้อของ
อืมไปไหน
ไปซื้อของกันดีกว่า
ไป
ไม่ต้องเดินไปเก้าอี้เรามีจาวิส Let's go จาวิส
ไหนจาวินมือ
อืมอ่าต้องเดินไปแหละค่ะ
จาวินนิ่งเลย
ทานหมดทานหมด ไปไป
จาวินนิ่งเลย
โอ้โหซื้อมาเรียกได้ว่าเหมาทั้งเซเว่น
ใครได้กินฝีมือเราสบาย
พูดง่ายๆก็คือหลักการเราคือฝีมือไว้ก่อนแต่ว่าวัตถุดิบต้องมาที่หนึ่ง
ใช่
เออแล้วเมื่อกี้สะดวกมากๆพี่แม็กเพราะว่าผมใช้แอป True Money Wallet เป็นการรักษาระยะห่างกับพี่พนักงานเขา
เออดี
เราไม่ต้องกลัวเขาเขาก็ไม่ต้องกลัวเรา
พี่เห็นใช้จ่ายง่ายมากเลยติดติดติดออกมาเลย
ใช่แต่ที่สำคัญเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าค่ายไหนสีไหนนะครับก็ใช้ True Money Wallet ได้ทั้งหมด
ครับ
แล้วผมบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้มีแค่แคมเปญพี่แม็กแต่มีแคมเปญเจด้วยนั่นก็คือกิจกรรมที่สองครับ Lucky Bag เป็นกิจกรรมแจกหนัก หนึ่งหมื่น บาทเลยนะพี่แม็กใช้จ่ายผ่านแอปเนี่ยขั้นต่ำแค่สิบบาทเองพี่แม็กใช่ครับก็รับสิทธิ์ลุ้น Lucky Bag ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยเออแล้วจะบอกนะว่ากิจกรรมอ่ะคือการที่เราสองคนอ่ะเพียงกดเลือกแค่หนึ่งหมายเลขได้ทุกๆชั่วโมงเริ่มตั้งแต่เที่ยงห้านาทีเป็นต้นไปเลยผู้ชนะนะครับคือคนที่ไม่มีคนเลือกตัวเลขซ้ำเลยในตัวเลขอ่ะต่อรอบครับผมหรือเป็นคนที่มีตัวเลขที่มีคนเลือกซ้ำอ่ะน้อยที่สุดเออใช่
อ๋อไอ้นี่ดีนะเนี่ยมันเล่นไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากมายเลยใครๆก็เล่นได้
ใช่ใช่ เน้นดวงเน้นดวงเออถ้าไม่มีใครเลขซ้ำกับผู้ชนะนะครับอย่างเมื่อกี้ที่เจบอกไปเนี่ยก็รับไปเลย
เออเน้นดวง
หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้ามีกลุ่มผู้ชนะเลขซ้ำเนี่ยกันน้อยที่สุดในจำนวนทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ระบบหารกัน
โอ้ยดี
เช่นเช่นผมกับพี่แม็กเนี่ยสองคน หนึ่งหมื่น บาทหารกันคนละ ห้าพัน
นู่นสบาย
นอนอเงินก็โอนเข้าแอปไปเลยนะพี่แม็กเอาไปใช้ได้เลยจำกัดสิทธิ์เล่นเนี่ยหนึ่งครั้งต่อหนึ่งผู้เล่นแล้วก็ต่อรอบครับผมยังไงนะไปโหลดแอปมาเล่นกันเยอะๆนะครับมีแต่คุ้มกับคุ้มรางวัลเนี่ยจะประกาศเลยทุกๆชั่วโมง
โอ้โหเล่นฟรี
ทุกๆชั่วโมงทุกๆชั่วโมงมีลุ้นตลอดไปทำกันดีกว่า
ลุ้นทุกชั่วโมง ถ้าเราทำไม่ได้เราทำไง
พี่หมูอยู่ปะ
<laughs> ไม่รู้ไปเลยพี่หมู
เรามีพี่หมู ไป เล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าเกิดทำเค้กทั้งชิ้นน่ะมันจะเกินความสามารถเราไปหน่อยเราเอาแบบที่มันเป็นสำเร็จรูปแล้วเรามาแต่งหน้าเอง
เอ้ยก็ดูดีง่ายๆ
ที่มาของคำว่าผักชีเลยนะ แล้วคิดดูดิทำให้พี่เนยนะที่เขาเปิดร้านขนมอะ
เออพี่เนยเปิดร้านขนม
ของผมนี่เข้ากับพี่โคช่วงนี้เลยเป็นแบบเค้กแต่งงานผมอยากจะปูหน้าเพื่อเป็นการแต่งหน้าให้มันเรียบเนียน
ตั้งใจทำเนี่ยเราตั้งใจทำ
ตั้งใจเลยนี่ผมโรยหน้าอยู่เนี่ย
เฮ้ยเจน่ากินว่ะ
ดีเลยผมดูดีเลยแต่ว่าก็คืออันนี้ก็คือหมดหลอดแล้วนะ
สตรอเบอรี่ด้านบนขนมปังด้านล่าง มาสเตอร์เชฟไง
ของผมเป็นชื่อจานว่า
ยังไงเจ
ชมพูนิดนิรันดร์
นี่อย่าตุ้งติ่งกว่ากูอีก
ดีขนาดนี้ถ้า Waterproof เขาเชิญไปออกรายการไปไหมเนี่ย
มัน ต้องเช็คคิวนะ
วอเตอร์ฟู้ดเหรอ เอาจริงมาเชฟปอนเชฟชานนท์อ่ะยังไม่ได้ครึ่งพวกผมสองคนเลย
ทำไมมึงนับกูเข้าไปด้วยว่าเจ
เออ พี่แม็กหาร่วมหน่อย
นี่ของพี่เสร็จแล้วหนึ่ง
อันนั้นอะไรหมูยองเหรอ
เอ้า
พี่พอมูยองเหรอ
เจมันคือสตรอเบอรี่โรยด้วยผงไมโลยังไงก็ต้องไม่เสียชื่อครับเพราะว่าผมทำอาหารมาประมาณเกือบร้อย อี พี แล้วยังไงก็ต้องเป็นเทปที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
ถึงเหรอร้อย อี พี อ่ะคลิปตัวเองอ่ะ
ไม่รู้ เจโทษนะ
ครับ
มึงทำกี่ชิ้นเนี่ยวันนี้
เสร็จแล้วมี crispy ด้านข้างเค้กด้วยครับ
เฮ้ยสปี
ชื่ออะไรนะ
ชมพูนิดนิดด้วย เหนื่อยแล้วอ่ะ
จริงเหรอพวกมึงจะไม่เข้ามากันเลยเหรอเหมือนทุกเทปอะ
เอ๊
เย้
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุณหนูรู้เท่าทันช่วงที่สี่นะครับ
เหมือนรายการทีวีเลยวะ
เหมือนรายการทีวีเลยเอ้ยแต่อันนี้น่ารักนะ
แต่ เอ้ยได้ได้อยู่พี่ว่าก็โอเค
ให้ ให้ผู้ใหญ่เป็นของขวัญปีใหม่
อันไหนอะ
อืมไม่รู้เลย
อันนี้แล้วกัน
อ่าอันนี้ดูดี
เอออันนี้ดูดิ
อันนี้อันนี้อันนี้ใครทำ
อืมเจแม็ก เจแม็กทำเจแม็กทำ
ไป เดี๋ยวเราเอาเค้กไปเดินแจกดีกว่า
ได้
เนาะ
พี่โคกับพี่เนยชิ้นนี้แล้วกันเนาะ
อ้าวมาดูดีสุด
ใช่ดูดีสุดชิ้นนั้น
ถ้าให้อันนี้โบนัสอาจจะไม่เหลือได้ ไป วันนี้มีขนมมาฝากครับปิงปองสองอันนี้ให้อันไหน
อันไหนน่ารักกว่ากัน
อันไหนว่าก่อนเออ
หมายถึงเค้ก
อ๋อ
เออ อันเนี้ยเลยอะ
เฮ้ย
เลยอะ
พวกพี่สองคนให้ในวาระขึ้นปีใหม่เป็นเค้ก
ได้เอาเอาแบ่งกันกินเอาแบ่งกันกินแบ่งกันกินในห้อง เอ อี กินได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไป สวัสดีครับน้องทีมเสือพี่มีเค้กมาฝากครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
พวกพี่ไปซื้อเค้กกันมาจากเอ็มคอเทียเนี่ยใกล้ๆ
ให้โหวตให้โหวตชอบอันไหนมากกว่ากันแต่ไม่ได้บอกนะว่าอันไหนคนไหนทำแต่ว่าให้โหวตว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
ใช่
ทำไมทำไมชอบอันนั้น
อ่าหนึ่งเสียง
อ๋อมึงไม่เกี่ยวกับเค้กเลยดิ นี่มึงไม่เกี่ยวกับเค้กใช่ไหมน้องทีครับอันอันไหนสวยกว่ากันไอทีมองดีๆไอทีมองดีๆเออเห็นไหมเอาเริ่มเสมอ โอเคเอาพี่แบ่งให้กินครับพี่ทำมาฝาก
อ่า สวัสดีปีใหม่ครับพี่แม็กเมื่อกี้
อืม
ผมผมไม่ได้บอกว่าผมนิสัยดีนะแต่ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าผมถือไปอ่ะเขาจะเลือกผมกันหมดเลยเดี๋ยวต่อไปอ่ะเราสลับกันแบบให้รู้ว่ามันไม่ไอ้นี่นะมันแบบสวยจริงๆนะเดี๋ยวพี่จะมาสบประมาทผม
ได้พี่เลือกอันนี้ให้เจก็คือเป็นเค้กพี่ให้เจถือ
ได้ ได้ได้ผมเอาน้องหุ่นยนต์สู้
อุ้ยผมชนะพี่ชนะแล้วนะ
อ่ะ
ถ้าเขาเลือกที่เค้กจริงๆนะ
ให้เขาเลือกให้เค้กดิแล้วผมบอกเลยว่าทีมที่เราจะไปให้เขาตัดสินเนี่ยคือ Water Food
เออ
เรื่องจัดจานเรื่องการทำอาหารช่ำชอง
น้องผู้หญิงเลยนะทีมน้องผู้หญิง
ใช่เรามาวัดกันเลยว่าของใครจะชนะไปสวัสดีปีใหม่ครับน้องๆ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับให้โหวตว่าอันไหนสวยกว่ากัน
เออ
มันเลือกยากตรงไหนวะ มันเลือกยากตรงไหน
มันเป็นเพราะว่าสวยงามทั้งคู่ไง
เธอมาถามคนทำรายการอาหาร
กิน เออเอาสิ
อ่ะไม่ต้องคิดว่าเลือกก็ได้คิดว่าถ้าจะไปทิ้งกันทิ้งกันไหนอะไร
โอ้ยงั้นไม่ยากเลยไปทั้งคู่เลย
โอ้
เฮ้ยเอาเอาเลือกเลือกถ้าชอบจริงๆอันไหน
อ่ะชอบ
อันนี้ละกันนะไม่กินโอริโอ
เอาอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เหมือนกัน
คือยังไงวะเจมึงถืออันไหนเขาเลือกหมดเลยเหรอ
อ่ะสมมติสลับกันปุ๊บอ่ะเลือกอันไหน
อันนี้
อ่า
ไมโลกูมันเลื่อนเหรอหรือไง ลูกกิ้งมันเลื่อนหรอกเหรอสวัสดีปีใหม่ครับทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับผม
ไอ
นี่
้
ถามเบสดีกว่าไหมใกล้ๆเบสความดันเท่าไหร่ตอนเนี้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บูลลี่บูลลี่ผม บูลลี่ผม
โดนแน่โดนแน่
โอเค ไม่พี่กับเจคือทำเค้กมาฝากเป็นแบบสวัสดีปีใหม่กับขอบคุณที่ตัดคลิปให้
ใช่ เอ
เอ
อ
อแต่พี่อยากให้เลือกอ่ะเอาให้ผู้ชายเลือกบ้าง
อืม อ่าลองดูลองดู
เบสว่า อันไหนดีกว่ากัน
อันนี้ดิ
อ่าแต่ว่ากูทางผู้ชายแล้วว่ะเจ โอเคเดี๋ยวพี่ วางไว้ให้น้องๆห้องตัดกินแล้วกัน
อ่าน้องเบย์เป็นตัวแทนรับนะครับแล้วก็จำบุญคุณพวกพี่ไปด้วยนะ
เพราะมีครั้งเดียวแหละ
อ่าโอเคก่อนพี่ไปพี่อยากถามว่าเบสมีแอป True Money Wallet ยัง
มีแล้วพี่
เบสถ้าเกิดเบสมีอ่ะเบสกดเข้าไปใน True Money Wallet หน่อยนะที่พี่ส่งให้อ่ะพอถ้าเบสกดอ่ะพี่จะได้กุญแจอีกดอกรวมกับของเดิมอ่ะเป็นสองดอกพี่จะได้ไปเล่นเกม The Treasure Hunt ที่พี่แม็กเล่นพี่อยากเล่นบ้างเพราะว่ามันลุ้นของรางวัลในข้างในแต่ถ้าเกิดคนในห้องนะเบสไม่มีอ่ะบอกให้กดเข้าไปโหลดหน่อยนะพี่จะได้กุญแจเพิ่มไปอีกเรื่อยๆ
อย่าลืมโหลดนะเว็บมันลุ้นทองสิบบาทด้วยนะ
จริงเหรอ
สิบบาทมึงแรปเปอร์เลยอะ
สิบบาท
fucking hero เลยอะ
อย่างนี้รถกดหัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับพี่แม็ก
<laughs> เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้
กับภารกิจมอบของขวัญปีใหม่ให้กับชาวออฟฟิศ
ทำ
Goodday ส่วนก้อนนี้นะครับพี่โค้ดกับพี่เนย
อืม ครับ
ยังไม่มาเออก็เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเอาไว้เราจะได้ได้หน้ากัน
เดี๋ยวเขียนชื่อติดเลยแม็กเจวางไว้เลย
แม็กโอเคพี่แม็ก อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆชาว BadOfficial แล้วหน่อยเออถือซะว่าเราเป็นตัวแทนของ OKWEGO ด้วย
โอเค
อวยพรเขาหน่อยครับ
ครับตั้งนะโมสามจบครับผม
เฮ้ยไม่ใช่พระ
โอเคก็ขอให้ทุกคนปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ที่จะมาถึงก็สุขภาพแข็งแรงแล้วกันสุขเรื่องสุขภาพนี้อันดับหนึ่ง
อ่า อืมอืมอืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีเงินมีทองใช้
ยอดเยี่ยม ครับ
แค่นี้ก็พอละพี่ว่า
อ่าโอเค
เออเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยขอบคุณครับ
แคล้วคลาดแคล้วคลาด
แคล้วคลาด
เออส่วนผมก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วขอให้ปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีและเดี๋ยวปีหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่แล้วผมบอกเลยนะพี่แม็ก
อืม ครับ
ปีหน้าเราอะได้ยินมาหรือเปล่า
รู้พี่ก็รู้มา
ว่าปีหน้าเราอะจะมีโปรเจกต์พิเศษ
คือแบบ
เออในช่องแบด
ใคร ต้องติดตามจริงๆอันนี้คือแบบ present เลย
อุบไว้ก่อน เออแต่อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแต่รอดูได้เลยสนุกกว่าเดิมแน่
อืม รอบหน้าทำทำเค้กอีกไม่ทำแล้วครับ
เหนื่อยครับไม่ใช่ตัวตนเลยครับ <laughs> โอเคอู้งานสวัสดีครับ
โอเค ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ